ครับเดี๋ยววันนี้เราพาไปดูวิธีการจัดการนะครับกับทุเรียนในระยะดอก ใกล้จะบาน หรือเราเรียกว่าดอกแตก 5% นะครับซึ่งอยู่ร่วมกับดอกในรุ่นหลังนะครับเป็นมะเขือพวงขนาดเล็ก ว่าดอกระยะนี้นะครับมี2ชุดใน1ต้น เราจะจัดการอย่างไรเพื่อให้ดอกชุดแรกติดดีดอกชุด2ก็พัฒนาดีครับ อันดับแรกเลยนะครับเช็คสภาพใบก่อน ใบช่วงนี้นะครับช่วงที่จะเอาดอกชุดแรกให้ติดดีเนี่ย ต้อง ไม่มีใบอ่อนนะครับเป็นใบ เรียกว่าใบตันใบเข้มนะครับใบ รุ่นสุดท้ายนะครับ หลังจากสะสมอาหารเสร็จ หลังจากที่ใบตันแล้วนะครับ มาเช็คดอกชุดหลังกันก่อนนะครับ ดอกชุดหลังเป็นรุ่นนี้ครับ มะเขือพวงเล็ก มีอัตราการออกที่เป็นกระจุกนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเราก็ตัดแต่งกิ่งได้ นี่ครับตัดแต่งกิ่งที่เป็นกิ่งที่เบียดเบียด บริเวณด้านบนออกที่อยู่ใกล้ๆดอกนะครับ ตัดแต่งกิ่งออกเพื่อกระตุ้นการแตกใบอ่อนแล้วก็กระตุ้น การพัฒนาของ ดอกชุดนี้ ให้ยืดตัวขยายตัวได้ดีนะครับแล้วก็พัฒนาได้ดีด้วยนะครับ อายุของดอกชุดนี้นะครับอีกประมาณเกือบเกือบเดือนนะครับก็จะ เริ่มปลิเริ่มแตก แล้วก็ผสมเกสรออกมาเป็นผลในระยะหางแย้นะครับ เรียกว่ามีเวลาอีกประมาณ25วันถึง35วันในการพัฒนาช่อดอกชุดนี้ เราก็เลย แต่งแขนงที่อยู่ด้านบนออกได้พอสมควรนะครับ เพื่อความโปร่งที่อยู่ด้านบน นี่ครับด้านบนก็หลังจากที่ตัดแต่งแขนงออกก็จะดูโล่งๆนะครับแต่ว่าภายในความโล่งเนี่ยยังมีใบอ่อน ออกเพียงเล็กน้อยแล้วก็มีใบชุดที่เป็นใบชุดสุดท้ายเนี่ยแน่นพอสมควรนะครับเรียกว่า ถึงจะมีใบอ่อนเดินมาก็เดินมาไม่มากนะครับ ก็จะประมาณ25วันถึง30วันก็จะ เพแล้วก็เข้มพอดีนะครับ ก็พอดีกับดอกชุดนี้แก่นะครับเต็มที่แล้วก็จะปลิเป็นช่อหางแย้ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ประมาณเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี้ตัดแต่งกิ่งค่อนข้างดุมากนะครับ นี่ครับกิ่ง ยอดแข็งที่เป็นยอด2ยอดนะครับที่เกิดจากการที่ แปลงนี้ ตัดยอดตอนต้นเล็กนะครับแล้วมียอดแข็งขึ้นมา2ยอด ช่วงที่จะเอาดอกในปีนี้ก็เลยมีการ ตัดยอดแข็งออกในช่วงการเต็มต้นนะครับช่วงเดือนกรกฎาคม ครับก็แต่งแขนงแต่งกิ่งเล็กๆออก ค่อนข้างเยอะ กับดอกรุ่นนี้นะครับดอกรุ่นนี้ ข้างบนนี้มองด้านนี้ก็โปร่งเลยนะครับแต่ว่าก็มีใบอ่อนปลิ ออกมาตามซอกกิ่งซึ่งใบอ่อนชุดนี้เดี๋ยวเรารดน้ำออกรดน้ำต่อเนื่องนะครับ ก็จะเริ่มมี ใบอ่อนทั่วเพิ่มขึ้นมาอีกชุดเป็นใบที่สำหรับใช้ในการเลี้ยงดอก ที่ปลิเป็นหางแย้นะครับ ส่วนบางต้นที่มีการเดินของใบ มาบ้างแล้วนะครับอย่างชุดนี้ ก็จะแต่งแขนงออกไม่เยอะ นะครับเพราะว่าดอกก็เริ่มโตตัวนี้ก็จะเหลือเวลาอีกไม่นานนะครับ ก็จะบาน ทีนี้ก็เดินดอกอยู่ประมาณสัก10 กว่าวัน20 วัน20 วันนะครับก็เลยเอาใบออกไม่เยอะเดี๋ยวใบแก่ไม่ทัน การเดินน้ำชุดนี้นะครับก็เดินยังไม่ได้ถอยน้ำนะครับ ปริมาณของน้ำยังให้เต็มที่อยู่ แล้วก็มีวัชพืชปกคลุมดินมีแขนงของ กิ่งทุเรียนนะครับ แต่งออกอยู่ที่บริเวณพื้นเพื่อก็ยังคุมความชื้นอยู่มีความชื้นดียังไม่ปล่อยแห้งนะครับตอนนี้ นี่นะครับรดน้ำเนี่ยชุดนี้ก็พัฒนาดีนะครับ ก็มีการแต่งออกไปบ้างพอถ้าเกิดปล่อยแน่นเนี่ย มันก็จะ ไม่ทันนะครับ แต่งดอกชุดนี้ออกเป็นบางส่วน แล้วก็มีการให้น้ำอย่างคงที่อยู่ มีการแต่งแขนงออกพอสมควรเพื่อกระตุ้นการเดินของใบอ่อนนะครับ เอาละมาดูที่นี้ครับนี่ครับดอกแตก 5% นี่ครับเป็นระยะของดอกที่แตก 5% ซึ่งดอกชุดนี้ได้ทำการพ่นผสมเกสรไปเมื่อวานนะครับ การแต่งดอกเนี่ยจะมีการแต่งแยก ถ้าแต่ง ดอกที่มี อัตราการจะบานนะครับก็นี่เลยไว้กิ่งเดียว ส่วนดอกที่เป็นรุ่นหลังเนี่ยก็เอาไว้ต่างหากคนละกิ่งนะครับ นี่ครับดอกรุ่นรอง ดอกรุ่นรองก็ไว้เป็นรุ่นเดียวกันเลยนะครับทั้งกิ่ง ไว้เป็นกิ่งเดียวกันนะครับ ชุดหลังหลังสุดนี้ก็ไว้ต่างหากกิ่งหนึ่ง เรียกว่าดอกที่ใกล้จะบานก็ไว้ชุดหนึ่งนะครับดอกที่เป็น รุ่นรองลงมาก็ไว้ชุดหนึ่งดอกรุ่นหลังก็ไว้ชุดหนึ่งนะครับ แต่มีการแต่งแขนงแล้วก็มีการให้น้ำเพื่อกระตุ้นการพัฒนาของดอกชุดนี้ นะครับ นี่ครับในที่ที่ปลูกเป็นระยะห่างนะครับ เราก็จะมีการไว้วัชพืชปกคลุมบริเวณรอบๆของรากนะครับปลายราก ทำให้อัตราการเดินของรากในชุดนี้ก็ยังเดินได้ดีมีความชื้นแดดส่องตัวนี้ก็ไม่ค่อยแห้งนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่ารากแห้งเนี่ยจะมีโอกาสทำให้ดอก มีปัญหาการพัฒนาดอกจะพัฒนาได้ล่าช้านะครับ ส่วนดอกที่ กำลังบานก็ อาจจะส่งผลถึงความสม่ำเสมอของความชื้นที่ดอกนะครับ นี่ครับดอกชุดที่กำลังจะบานไว้แถวหนึ่ง ดอกชุดที่บานรุ่นหลังไว้แถวหนึ่งนะครับ อันนี้ครับจะแต่งคนละชุดกันเลย นี่นะครับคนละชุดกัน ครับแล้วนี่เป็นต้นนี้เป็นต้นเดียวนะครับที่เป็นรุ่นที่บานเต็มชุดนะครับ นี่ครับไม่มีใบอ่อนนะครับนี่ไม่มีใบอ่อน มีเล็กน้อยปิๆนิดๆครับ แล้วก็นี่เลย เป็นดอกในระยะเรียกว่านี่ครับแตก 5% 5% เมื่อวานพ่นผสมเกสรไปนะครับแล้วก็วันนี้ อากาศก็เย็นสบายๆตอนเที่ยงก็มีลมพัด เย็นๆ ไม่ถึงกับร้อนอบอ้าวมากนะครับ นี่ครับ ดอกระยะนี้นะเรายังให้น้ำอยู่นะครับ เพราะว่าแดดส่องบริเวณโคนนะครับ ยังให้น้ำด้วยหัวสปริงเกิล4หัวนะครับ รอบทิศทาง มีความชื้นที่โคนดีใช้ได้นะครับ นี่ครับ ต้นนี้เป็นอีกต้นหนึ่งครับที่ มีใบอ่อนเพียงเล็กน้อยนะครับแล้วก็ใบตันส่วนใหญ่ แล้วก็นี่ดอกส่วนใหญ่ก็บาน นี่ครับรุ่นเดียวกับเมื่อสักครู่ มีรุ่นหลังบ้างต้นนี้นะครึ่งๆระหว่างดอกที่กำลังบานแล้วก็ดอกที่เป็นดอกรุ่นหลัง นี่ครับ แต่เราจะแต่งกระจาย แยกคนละชุด อย่างเงี้ย นี่ครับคนละชุดกัน แล้วก็นี่ครับเป็นอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือตอนที่ จุดนี้บานก่อนที่จะมีการ พ่นผสมเกสรนะครับก็คือเพลี้ยไฟเข้าทำลาย นี่ดำๆตัวแก่เมื่อวานนี้พ่นชุด ผสมเกสรไปก็ใช้สารป้องกันกำจัดเพลี้ยร่วมไปด้วยนะครับ ก็เลยชะลอการเข้าทำลายของเพลี้ยไฟได้ ในระดับหนึ่งแต่ว่าก็ยังบางดอกก็เสียหายนะครับ ส่วนดอกที่ปรินะครับอย่างชุดนี้ ก็ ไม่มีปัญหาผ่านได้นะครับได้รับยาเพลี้ยไฟไปพร้อมกับชุดผสมเกสรนะครับ ครับสำหรับ วิธีการทำให้ดอก2ชุดนะครับ ชุดที่ใกล้จะบานนะครับกับชุดที่เป็นมะเขือพวงขนาดเล็กนะครับอยู่ด้วยกันได้ก็คือ1ก็คือเรามีการเช็คใบอ่อนก่อนนะครับว่าต้องไม่มีใบอ่อนนะครับเป็นใบแก่ชุดเดียวนะครับ2ก็คือว่าถ้าจะมีการตัดแต่งกิ่งเนี่ย ใน ดอกรุ่นหลังเนี่ยที่เป็นมะเขือพวงเล็กเนี่ยมีเวลาประมาณเดือนเนี่ยเรายังแต่งแขนงได้เพื่อจะกระตุ้นการแตกใบอ่อนนะครับ ส่วนดอกที่เป็นดอกชุดกำลังจะบานเนี่ย เราก็แต่งแขนงออกน้อยๆนะครับ แล้วก็ มีการแต่งแยกนะครับ แต่งดอกเนี่ยแยก ถ้าดอกที่กำลังบานก็แต่งคนละกิ่งกันนะครับ เอาไว้คนละกิ่งกัน แล้วก็ดอกชุดที่เป็นมะเขือพวงเล็กเนี่ยก็เอาไว้อีกกิ่งหนึ่งคนละชุดกันนะครับ แล้วส่วนการให้น้ำเนี่ยช่วงนี้เรายังให้น้ำได้เต็มที่อยู่นะครับ ซึ่งดอกที่กำลังใกล้จะบานเนี่ยพอเริ่มดอกเริ่มโรยเนี่ยเราค่อยถอยน้ำนะครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณแตก 5% ก็เริ่ม ลดปริมาณการให้น้ำลงมานิดนึงนะฮะแต่ว่าด้วยความที่ว่าถ้าเกิดปลูกแบบ ห่างๆเนี่ยแดดจะส่องโคนนะครับ ก็มีการใช้ วัชพืชนะครับเศษวัชพืชปกคลุมบริเวณโคนเพื่ออุ้มความชื้นไว้นะครับ แต่ว่าไม่ให้แบบแฉะนะครับ เรียกว่าใช้แดดเป็นตัวถ่ายเทความชื้นนะครับ แต่ว่ามีความชื้นหลงเหลืออยู่ทำให้ปริมาณของความชื้นที่โคนเนี่ย ยังสามารถทำให้ดอกเนี่ยผสมเกสรกันได้ดี แล้วก็ยังมีความชื้นพอเหมาะที่จะให้ หมวกของดอกนะครับ หลุดร่วงได้ในอัตราที่การเดินของการขยายตัวของดอกหางแย้เนี่ย พัฒนาตัวเนี่ยหมวกกลีบดอกเนี่ยก็จะหลุด ซึ่งก็จะทำให้ขึ้นผลในระยะหางแย้ได้โดยไม่เป็นอุปสรรคในการที่จะเป็นมีเพลี้ยไฟเข้ามาเข้าทำลายนะครับ ประการต่อมาก็คือว่าใช้สารป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟนะครับ ในรุ่นที่ว่า ดอกใกล้จะบานนะครับ ก็คือเป็นการป้องกันไม่ให้เพลี้ยไฟเข้าไปทำลายนะครับ ก็จะทำให้ ลด อาการที่เราเรียกว่าหนามจีบลงได้นะครับ ครับแล้วก็ในส่วนของการให้ปุ๋ยทางดินเนี่ยช่วงนี้เราก็ขออนุญาตให้มีการ ละเว้นนะครับในการใส่ปุ๋ยทางดินเนี่ย ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปก็น่าจะเป็นเดือนนะครับ เพื่อจะ ทำให้อัตราการเดินของใบอ่อนเนี่ยมันเดินได้อย่างช้าๆนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการทำให้ต้นเนี่ยขยายตัวได้โดยการให้น้ำนะครับ ซึ่งก็จะทำให้การพัฒนาของดอกชุดแรกที่กำลังจะบานเนี่ย มีความชื้นเหมาะสมนะครับ บานได้ดีขึ้นลูกในหางแย้ได้ดี แล้วก็กลีบดอกออกหลุดได้ดีนะครับ ดอกรุ่นหลังเนี่ยก็ยังได้ความชื้นนะครับในการพัฒนาช่อดอกได้ค่อนข้างดี ประกอบกับว่ามีการเดินของใบอ่อนอย่างช้าๆเนี่ยก็จะทำให้ดอก รุ่นหลังเนี่ยพัฒนาตัวได้ดี ไม่เป็นแบบดอกขนาดแค่แกนนะครับ ก็ยังพัฒนาตัวได้ดี แล้วก็ได้แล้วว่าดีทั้ง2รุ่นนะครับ2ชุดนี้จะห่างกันประมาณ 30 วัน 25 วันถึง 30 วันนะครับ ก็ถือว่าเวลาบานเนี่ยเวลาพัฒนาเนี่ยมันจะไม่ เบียดซึ่งกันและกัน ก็คือชุดนี้เป็น ดอกขาวเนี่ยชุดเล็กก็จะไม่เป็นไรนะครับ แล้วตอนที่ว่าชุดดอกขาวเนี่ยพัฒนาเป็นผลขนาดเท่าไข่ไก่เนี่ยตอนที่ว่าบานได้ 25 วันถึง 30 วันเนี่ยดอกชุดเนี้ยดอกชุดหลังนะ ก็จะเริ่มบานนะครับ ก็จะไม่ส่งผลถึงการเรียกว่าอาการถีบกัน หรือทำให้เกิดการสลัดเนี่ย ซึ่งตัวเนี้ยการจัดการง่ายๆ ก็คือจะทำให้ดอก2รุ่นเนี่ยเติบโตแล้วก็ ขยายผลไปด้วยกันได้นะครับ แบบว่าไปได้ด้วยกันทั้ง2รุ่นครับ